สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหา ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธาลักษ์ เป็นองค์ที่ แช่น้ำนะครับ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาท่านว่าองค์แช่น้ำมนต์นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เกิด โรคหาขึ้นที่พระนครผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ อยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านฝั่งธนได้ฝันเห็นว่า มีพระแก่ๆ ห่มจีวรคร่ำคร่ามาเข้าฝัน บอกว่าให้นำพระที่แจกไปนะมา แช่น้ำ แล้วก็นำมากินนำมาดื่มนำมาทานำมาชโลมผิวกายจะได้หายจากโรคหา ชาวบ้านเขาตื่นมา เขาก็ครุ่นคิดอยู่นาน แกก็เลยคิดถึงเจ้าพระคุณสมเด็จว่าเหมือนกันกับในฝัน ก็ได้นำพระสมเด็จที่มีให้ที่มีแจกในยุคนั้น นำมาแช่น้ำประพรม ชโลมร่างกาย ก็หายจากการเป็น อหิวาตกโรคขึ้นในยุคนั้น ซึ่งเราบันทึกก็บอกไว้ว่าเป็นปีระกาหาใหญ่เลยทีเดียวในปีนั้น ปรากฏว่าผู้คนก็ทำดังที่ เพื่อนๆเขาทำกันที่ได้สมเด็จที่เจ้าพระคุณท่านแจกไป มาแช่น้ำสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ ระลึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จท่านแล้วก็นำน้ำออกมาดื่มชโลมร่างกายก็หายนะครับ นี่คือ คำบอกเล่านะครับที่มาของพระสมเด็จ ที่มีลักษณะผิวพรรณคล้ายกับองค์แช่น้ำนะครับ พ่อใหญ่มหาก็จึงได้นำ องค์นี้มา ในช่วงที่ เทศกาลหยุดยาว เรียกว่า ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ วันหยุดไทยที่จะมาถึงนี้นะครับ เพื่อนๆบางท่านก็กำลังเดินทางกลับมาตุภูมิ บางท่านก็ อยู่ที่บ้าน ส่วนท่านใดที่เดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ขอให้พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพของ องค์พระบรมศาสดาของเราจงช่วยปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆในการเดินทาง ให้ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่กำลัง ส่องพระสมเด็จดูพระสมเด็จอ่านตำรับตำราเกี่ยวกับพระสมเด็จจิบกาแฟยามเช้าๆดูข่าว คราวรอบโลกที่เกิดขึ้น หรือสงครามรัสเซียกับยูเครน ติดตามด้วยความ ตั้งใจ เราก็อย่าได้ไปเครียดกับสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นเรื่องของโลกธรรม นะครับ มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ธรรมดาแหละครับ มนุษย์เราปัจจุบันนี้ก็มีความระโมบ โลภมาก นะครับไม่ได้ดั่งใจก็ กระวนกระวาย ไม่ได้สมใจปรารถนาก็อาละวาด เป็นปกติวิสัยของคนยังมีกิเลสอยู่นะครับ เราก็อย่าได้ไป ดูข่าวแล้วก็อย่าได้เครียด นะครับเราทำใจให้ปล่อยวาง ให้เย็นสบาย มันเป็นธรรมดาของสังคม ที่มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนะครับยศเป็นสิ่งลวงตา ลาภเป็นสิ่งลวงโลกนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆท่านใดที่กำลังนั่งจิบกาแฟดูข่าวอยู่ที่บ้านเราก็อย่าลืมนะครับ เมืองไทยเราก็เกิดสงครามเหมือนกัน เรียกว่าสงครามโรคโควิดนะครับ วันหนึ่งก็ติดวันละหลายหมื่นนะครับเพื่อนๆตายวันละเกือบร้อยเช่นเดียวกัน เราก็อย่าลืมนะครับกินของร้อนช้อนกลาง ไปไหนเราก็ใส่แมสติดแมสเว้นระยะห่างตามที่ทางการเขาบอกนะครับ แล้วพวกเราก็ อย่าได้ ละเลยสติสัมปชัญญะของเรา พระบรมครูของพวกเราพระองค์ทรงตรัสไว้เป็นปัจฉิมโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านจงยังสติให้ถึงพร้อมในเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด ด้วยความไม่ประมาทเถิด นะครับ นี่คือปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสบอกพวกเรานะครับ ดังนั้นวันนี้ สบายๆพ่อใหญ่มหาก็เลยได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังในยุคต้นเลยนะครับเพื่อนๆยุคต้น เป็นพระที่ผ่านการแช่น้ำมาสักระยะหนึ่งในยุคนั้นนะครับ จึงได้นำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ องค์นี้จะคลาสสิกหน่อยนะครับเพื่อนๆด้านหลังนี้เรียกว่าเป็นหลังหลังหวีเสนียดนะครับนี่ เพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหลังหวีเสนียดนะครับ แต่พ่อใหญ่มหานี้ เรียกในการชอบส่วนตัวว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับเพื่อนๆหลังเสี้ยนไม้ ดูลักษณะเหมือน กาบไม้ไผ่นะครับนี่ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แล้วแกะวางปาดแกะวางปาดนะครับนี่ แต่ละร่องแต่ละเส้นนี่เขาเขาจะไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆนี่ แต่ละเส้นนี่เขาจะมีรอยยุบนะครับรอยยุบในเส้นนั้นๆนะครับขอบ ขอบของเส้นก็ปริแยกแตกออกเป็นจุดนะครับนี่นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆความเป็นธรรมชาติเรียกว่าหลัง หลังหวีเสนียดนะครับหลังหวีเสนียดนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาก็เรียกว่าหลังหลังเสี้ยนไม้นะครับ เพื่อนๆก็ ดูว่าพระ ที่เป็นของบล็อกพิมพ์หลวง สิทธิการโยธารักษ์ของเพื่อนๆมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีนี้เพื่อนๆเก็บไว้ให้ดีนะครับ แท้แน่นอนนะครับ พระสมเด็จบล็อกพิมพ์หลวงศิษย์นี้เราจะไม่ค่อยเห็นในทำเนียบพระสมเด็จฝ่ายพาณิชย์เขาก็ไม่ค่อย นิยม ซื้อหาเช่าหานะครับเพื่อนๆเอาตามตรงเขาก็บอกว่า ไม่สวยนะครับ ไม่สวยไม่ไม่อ่อนช้อยชะมดชะม้อยเหมือนบล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ แต่ในตำราในตำนาน หลวงวิจารณ์เจรไนยหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์หลวงวิจิตรนฤมล สามช่างหลวงนี้ มีตัวตนชัดเจนแต่ละท่านก็มีบล็อกพิมพ์เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ เรา ได้ยมโฉมได้ เห็นพระบล็อกพิมพ์หลวงศิษย์มากขึ้นก็เมื่อ สิบกว่าปีก่อนที่เราเห็นสมเด็จองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับ ฉายาองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับ องค์เจ้าคุณเที่ยง เจ้าพระคุณเจ้าคุณเที่ยงท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดระฆังอดีตเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดนะครับ ท่านเป็น เจ้าวาดที่มีพระสมเด็จอยู่พอสมควร ท่านได้นำพระสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์มา มานำเสนอออกสื่อนั่นแหละครับพวกเราชาวโซเชียลใน วิถีของชาวบ้านธรรมดา ก็ได้นำพระสมเด็จที่ตัวเองมีออกมายังโลกโซเชียลบ้างนะครับเราจึงได้เห็นกันไงครับว่า พระสมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นี่แท้แน่นอน ถึงแม้ว่าฝ่ายพาณิชย์เขาจะไม่เล่นหากันก็จริงแต่ท่านมี ตัวตนท่านได้สร้างตำนานท่านได้สร้างสมเด็จ ขึ้นจริง ตามเนื้อหาและมวลสารนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องก้าวข้ามหลุมพรางที่ว่า พระแท้ต้องขายได้ก่อนนะครับเพื่อนๆ พระแท้นี่ไม่จำเป็นจะต้องขายได้เสมอไปนะครับพระแท้ต้องขายได้พระขายไม่ได้คือเป็นพระไม่แท้นี่คือวาทกรรม ที่ฝ่ายพาณิชย์เขาบอกนะครับเพื่อนๆแต่พวกเราไม่เป็นไรนะครับ พระแท้นี่หาง่ายนะครับเพื่อนๆ พระแพงนี่หายากนะครับ พระราคาสิบล้านยี่สิบล้านสี่สิบล้านนี่หายากมากนะครับ เพื่อนๆเห็นเขาเอาเงินเป็นกองมาวางไว้ตรงหน้าแล้วก็ยื่นพระให้กันถ่ายรูปนี่อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่อ นะครับเป็นการตลาดนะครับ เราอย่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับมันเป็นตรรกะในการคิดเชิงปรัชญา ซึ่งมันมีอยู่จริงนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยพระแพงเนี่ยองค์ละ เป็นสิบล้านเนี่ยหรือองค์ละล้านสองล้านเนี่ย ที่เราเห็นไปนัดเจอกันตรงนั้นตรงนี้ซื้อพระกันเอาเงินล้านมาให้แล้วก็หยิบพระยื่นมือใส่กันอย่างเงี้ย มันเป็นการตลาดอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไป นะครับแต่ทุกอย่างนี้ โลกยุค ห้าจี แล้วนะครับ เราจะต้องตามสิ่งเหล่านี้ให้ทัน นะครับ พระแท้เนี่ยจึงแท้ แท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ใช่ว่าแท้ที่มือใคร นะครับ ดังนั้นวันนี้พ่อใหญ่มหาเลยนำพระในยุคต้น บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง สิทธิการโยธรักษ์มานะครับ ดูแล้วองค์นี้เหมือน เหมือนลงรักน้ำเกี้ยงไว้นะครับ แต่เนื่องจากว่าแช่น้ำจึงเกิด แตกแตกออกหลุดออกไปบ้างนะครับดูแล้วฉ่ำดูแล้ว ดูแล้วเหมือนพระท่าน อุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆเราดูซุ้มระฆังนะครับนี่ ซุ้มระฆังนี้เป็นไงครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูด้านในนะครับนี่ เนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่ท่าน ม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเพื่อนๆหดเข้าไปด้านในนะครับอวบใหญ่นะครับ แล้วก็เกศเพื่อนๆดูสิครับ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าเกศจิ๋วนะครับนี่องค์เกศจิ๋ว เกศนี้สะบัดพริ้วสวยงามมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆมหัศจรรย์นะครับ เนี่ย โคนเกศเนี่ยเหมือนกับเป็นรูปทรงกลวยนะครับอวบใหญ่แล้วก็ปลายก็แหลมเหมือนลูกกลวยทรงกลวยนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ พระพักตร์นี้เป็นผลมะตูมหน้าแหลมเลยทีเดียวมีคอลำไรนะครับนี่ ส่วนซอกรักแร้ทางด้านขวามือเรา นะครับซ้ายองค์พระนี่จะยกตัวสูงขึ้นยกไหล่สูงขึ้นแขนด้านในก็ม้วนนะครับ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆในแขนด้านในเห็นไหมครับทั้งสองข้างนะครับนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านใน ที่คลาสสิกยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนๆที่เห็นนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เหมือนเม็ดหินอ่อนนะครับเนี่ยคือเม็ดพระธาตุเกิดขึ้นในองค์พระนะครับเพื่อนๆนี่ หลายเม็ดมากเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เป็นลักษณะการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับเพื่อนๆปาดอย่างนี้นะครับ เมื่อปาดมาลักษณะอย่างเงี้ย เม็ดพระธาตุเนี่ยเขาก็จะรู้ไปตามร่องรอยการปาดเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะหล่นลงมา ด้านหลังเห็นไหมครับนี่รู้มาตามรอยของการปาดนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราเห็นขอบข้างใช่ไหมครับนี่คือการปาดเมื่อปาดปั๊บเราจะเห็นร่องรอยการรู้ไปของ ของมวลสารก็จะไปด้าน หลังหมดเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย แปลกมหัศจรรย์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หลุมเทพนะครับนี่ เกิดขึ้นในองค์พระ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเป็นไงครับนี่คือนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ แล้วเราเห็นรอบเม็ดพระธาตุนี้ก็เหมือน เหมือนรากผักชีที่แตกออกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเส้นเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ ถ้ารอบเม็ดพระธาตุนี้เรียบติงก็ให้พึงระวังนะครับนี่ แต่เนี่ยรอบเม็ดพระธาตุเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแตกรากผักชีออกมาเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่ เนี่ยคือเม็ดพระธาตุเลยนะครับเนี่ย รอบเม็ดพระธาตุก็จะแตกออกมา เป็นเส้นนะครับนี่ลักษณะซุ้มระฆังก็แตก แตกออกมานะครับ เราดูฐานหมอนเป็นไงครับในฐานหมอนนี่โบราณอาจารย์ท่านบอกว่าใหญ่นะครับนี่ ถ้าเป็นบล็อกพิมพ์นี้ก็จะใหญ่ใหญ่กว่าพระบาทด้วยซ้ำไปนะครับนี่บล็อกพิมพ์เนี่ยนะครับ ปลายพระบาทตรงกับมุมข้อศอกนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นพิมพ์พระประธาน ชายจีวรนะครับเราเห็น ฐานสิงห์นี่มีขาลำไรนะครับนี่อวบใหญ่ลักษณะคมฝานนะครับ เพื่อนๆเห็นเม็ดไข่ปลาตรงนี้ไหมครับนี่ถ้าเป็นของบล็อกพิมพ์ของหลวงศิษย์เนี่ยสำคัญนะครับต้องดูนะครับนี่จะมีเม็ดไข่ปลาสองเม็ดอยู่ทางด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระนะครับที่ตรงฐานสิงห์ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็คมชัดนะครับปริแยกแตกออก ดูสวยงามนะครับเพื่อนๆนี่ เราดูด้านข้างเป็นไงครับ ข้างของท่านนี้ชัดเจนนะครับคลาสสิกมากเลยนะครับนี่ ดูอีกมุมนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย ดูด้านหลังก็ดังได้กล่าวมานะครับ ด้านหลังท่านนี้จะไม่จะไม่เป็นเป็นโคมสันนะครับนี่มนทื่อนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับองค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยทดลองในน้ำขมิ้นแล้วนะครับ ออกมาเหลืองนะครับนี่คือท่านแตกของท่านอยู่แล้วเนี่ยเอาน้ำขมิ้นลงตรงนี้นะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้นเนี่ย เป็นเม็ดเลยนะครับนี่คลาสสิกมากนี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับ เป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับเนี่ยองค์เนี้ย สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้ ดูนะครับเพื่อนๆองค์นี้จะต้องมีแร่เหล็กนะครับเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพีเหล็กไหลเงินยวง เพชรหน้าทั่งเหล็กไหลเมืองบางบทหรือเหล็กไหลจาก เมือง เม็ดข้าวตอกพระร่วงนี่ต้องมีไม่มากก็น้อยนะครับ เราลองอาราธนาท่านสัมผัสดูนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เราศึกษายังไงแล้วก็สะสมตามนั้นนะครับพ่อใหญ่มหาคิดว่าจะต้องต้องมีแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆลองอาราธนาท่านสัมผัสดูด้วย แม่เหล็กดูนะครับแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆเราศึกษาไปพร้อมกันนะครับ เรา จะได้สบายใจเราสะสมยังไงแล้วก็ เรียนรู้ตามนั้นนะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยทีเดียวนะครับ บล็อกพิมพ์ของช่าง หลวงสิทธิการนี่นะครับ ดูนะครับนี่ ดูบนดูล่างดูขอบข้างนะครับ บนไม่มีแล้วก็ดูด้าน ด้านล่างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแค่ปลายเข็มก็ถือว่าดูดแม่เหล็กติดนะครับเพื่อนๆด้วยความเคารพนะครับ เราดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แสดงว่าองค์นี้ท่านท่านอยู่ด้านหลังนะครับนี่ ท่านอยู่ด้านหลังนะครับ แร่เหล็กท่านท่านอยู่ด้านหลังแร่เหล็กไหลเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ดูอีกรอบนะครับเราจะได้สบายใจนะครับ เราจะได้เก็บสะสมด้วยองค์ความรู้ของเรานะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ท่านโน้มเอียงมาพองามนะครับ นี่คือ สมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิ์นะครับองค์แช่น้ำมนต์ นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ